สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ กะอางแคมปิ้งนะครับผม ชะอมสระบุรีนะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่กะอางแคมปิ้ง นี่ดูวันนี้ที่กะอางเป็นยังไง อันนี้เป็นทางเข้านะครับ นี่คือ สำนักงานจุดเช็คอินนะครับ แล้วนู่นเห็นอะไรไหม อ่าปึ๊บ นี่ ที่กะอางมีทุ่งทานตะวันด้วยนะ โอ้โห ดูวิวบรรยากาศเชิงเขาสวยมาก นะครับ มีบ้านพัก มีกระต๊อบ มีบ้านทั้งหลังใหญ่หลังเล็ก ครอบคลุมเลย นี่นี่เป็นทางเข้าเป็นขึ้นเนินเลยนะครับ เป็นลานที่แบบ อ่า private เลยส่วนตัวดีมากเลย เงียบสงบนะครับ อื้อหือนี่วันนี้เป็นยังไงที่กะอางเห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ นี่ที่กะอางวันนี้มีทุ่งทานตะวันด้วย อันนี้เห็นไหม อ่า นี่มีมีทุ่งทานตะวันด้วยนะ ของเรานี่ไม่ต้องไปไกลเลย เห็นไหมครับ อืม สวยๆเลย นะครับ บรรยากาศไม่ร้อน นะครับ ตกเย็นๆมีลมเย็นๆโชยอ่อนๆนะครับ ตกค่ำน่าจะเย็นอยู่นะ นี่นะครับ มีสวนผลไม้มีกล้วย นะครับ มีเหมือนกับสวนเกษตรผสมผสานเลยทีเดียว นี่สวยๆเลยนี่วิวนี้ นะ นะเป็นเนินเขาเป็นบ้านพักบนเนินเขาครับอื้อหือฮิวใจน่าดู นะครับ เป็นลานที่แบบเหมือนเป็นลาน ลับแห่งหนึ่งก็ได้ นะครับผมนี่โอ้โหกล้วย แต่เสียดายยังไม่สุกเนาะ อืมอันนี้กล้วยไข่ อันนี้กล้วยไข่นะ อันนู้นกล้วยไข่เหมือนกันกล้วยเล็บมือนางก็มีกระท้อน เยอะเลย อ่านี่ต้นทุเรียนอนาคตข้างหน้าอาจจะมีทุเรียนด้วยนะ โอ้นี่ลานสวยๆเลย นี่เรามาเจอกับคุณลุงวินัย คุณลุงวินัยเจ้าของลานกะอางแคมปิ้ง นะครับ โอ้โห จากติดตามในเพจของกะอาง จากดูรีวิวจากพี่ๆ YouTube ท่านอื่นๆ นี่มาเจอตัวจริงวันนี้ใจดีมาก ทั้งพี่ผู้หญิงก็ใจดี วันนี้มาได้ส้มโอด้วยนะ โอ้คุณลุงเอาส้มโอมาให้กินด้วย แต่ถ้านามาช่วงหน้าผลไม้เนาะก็จะมีทั้งมะยงชิด นะครับ ส้มโอมะม่วง โอ้เยอะเลย อื้อหือนี่วิวนี้เป็นวิวที่แบบบนเชิงเขาเนินเขาสวยๆเลย วันนี้น่าจะเหมาลานนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีเพื่อนแล้ว อืม วันเสาร์มีเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเดินชมบรรยากาศรอบๆ นี่น่ามานะครับ มาเป็นแก๊งเป็นหมู่คณะก็ได้นะ เป็น ไพรเวท เป็นครอบครัวได้เลย อ่า เริ่มคุณลุงบอกเริ่มจะหนาวแล้ว โอ้นี่มีมะละกอด้วย เมื่อกี้ผ่านมาเห็นมะละกอสุกอยู่ต้นหนึ่ง แหม น่าจะเสร็จเราแล้วล่ะวันนี้ ในส่วนของลานนะครับ ลานจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเนิน slope ขึ้นนะ อันนี้เราอยู่ด้านล่างก็เหมือนจะ slope ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ ล้อมรอบเลย มีจุดต่อพ่วงปลั๊กไฟเยอะเลยทั่วลานเลย แบบได้ว่าตามจุดต่างๆนะครับ มีจุดต่อปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงให้เรียบร้อยเลยนี่มาตรฐานอย่างดี สายไฟหนา ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟตก มีจุดม้านั่งนะครับผม นี่โดยรวมของลานจะเป็นแบบนี้ ก็เป็นลานแบบสไตล์มินิมอลนะครับ ไม่กว้างมากนัก ไม่เล็กมากเกินไปนะครับ กำลังพอดีพอดีนะครับ อันนี้ใต้ต้นมะยงชิดก็จะมีชุดม้านั่งให้นั่งนะครับ นี่บนเนินเขาบนเชิงเขา นี่ในส่วนของบ้านพักนะครับ ข้างบนนู้นหลังใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ พักได้มีห้องคาราโอเกะด้วยนะ คุณลุงบอกมีห้องคาราโอเกะด้วยนะครับ ก็ตกแล้วคืนนึงน่าจะ สามพัน หรือ สามพันห้าร้อย นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ด้านข้างสามารถจะกางเต็นท์ได้ด้วย ถ้าเช่าแบบบ้านหลังใหญ่ ก็จะมีลานกางเต็นท์ข้างบนส่วนตัวให้นะครับ กางได้ ข้างล่างก็จะเป็นกระต๊อบนะครับ หลังละประมาณ สี่ร้อย บาทต่อคืนนะครับ มีกาน้ำร้อน มีพัดลมให้เรียบร้อย มีห้องน้ำเยอะเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึง นี่โดยรวมลานจะเป็นแบบนี้ อ่า มีจุดถ่ายรูป อ่า นี่นะครับ กลางลานก็จะมีจุดให้นั่งพักผ่อนได้ นั่งทานอาหารได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นู้นก็กางได้นะครับ แนวต้นกล้วยนะครับ แนวต้นกระท้อนกางได้ แต่เนินจะเป็นเนิน slope หน่อย แต่โดยรวมตรงนู้นก็ร่มนะ ตอนเย็นๆกางได้เลย ช่วงบ่ายอ่อนๆกางได้นะครับ นี่เรามาของเราวันนี้น่าจะเหมาลานเลยนะครับ ยักษ์เขียวของเราอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน คลาสสิกเลย พลาดไม่ได้สำหรับการรีวิว นี่ก่อนทางไปห้องน้ำนี้ก็จะเป็นจุดทิ้งขยะนะครับ ทิ้งขยะได้ที่นี่เลย แล้วก็ในนี้ทางจะไปลานห้องน้ำ ห้องน้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวกลางคืนนี่จะสวยมาก อืม เขาบอกห้องน้ำที่นี่กลางคืนไฟสว่างสวยมาก เดี๋ยวต้องลองดูซะหน่อยว่าจะสมคำล่ำลือไหม อ่า นี่นี่จุดของจุด ล้างจานนะครับ ที่อ่างล้างจาน อือหือ น้ำ โอเคเลย โอ้โห น้ำเย็นเชียบ ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีด้วยกันหกห้องนะครับ ก็จะเป็นชักโครกนะ อ๋อ เป็นชักโครกสะอาดเลยทีเดียวนะครับ สะอาดทำความสะอาดเลยทีเดียวนะครับ อือหือ ไฟสว่างนะครับ ห้องน้ำสะอาด เดี๋ยวปิดไฟไว้ก่อน อ่า สุดคลาสสิกของการรีวิวเลยก็คือ ความแรงของฝักบัวใช่ไหม อาบน้ำเป็นยังไง อ่า ดูนะครับ อือหือ อ่า ดู โอ้โห เป็นยังไง นี่ ไม่ต้องบอก อาบได้ชื่นใจเลยทีเดียว ส่วนข้างหน้าก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ ไว้ให้บริการด้วย สามอ่างนะครับ โอเค โดยรวมแล้วลานก็เป็นประมาณนี้นะครับ แนะนำเลย ด้านหลังก็จะมีโถปัสสาวะด้วยนะ ถ้าสำหรับผู้ชาย ก็จะมีโถปัสสาวะอยู่ด้านหลัง เรารีวิวกันแบบง่ายๆ ม้วนเดียวจบอืม นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ ของกะอางแคมปิ้ง ยังไงก็ฝากแนะนำกันด้วยนะ ผมว่าน่ามานะ เงียบสงบบรรยากาศดี เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ใครที่ต้องการพักผ่อนนะครับ ต้องการความเป็นส่วนตัวแนะนำที่นี่เลยนะครับ ออกไปปากทางก็นิดเดียวมีร้านค้านะครับ มีแหล่งชุมชนให้ใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องหาซื้อของนะครับ ง่ายไม่ลำบาก โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยกับกะอางแคมปิ้งครับ